แค่โจงกระเบนแค่เนี้ยนะเนี่ยแค่ลายไทยในโจงกระเบนอะ รอบนี้ก็ตีไปประมาณเกือบ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าๆแค่ลายไทยในโจงกระเบนแค่เนี้ยเนี่ยเห็นเนี้ย เล็กๆแค่นี้แหละมันละเอียดมากนะเพราะว่า วาดไปสักไปทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆค่อยๆกระดึบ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 ไปเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยเห็นปีกนี่ไหมเนี่ยวันนี้ผมลงปีกเนี่ย ปีกนี้ปีกเดียวอ่ะผมทำแค่ชั่วโมงเดียวเองเนี่ยอันเนี้ยนะปีกเนี้ยทั้งปีกเนี่ย ปีกเนี้ยทั้งปีกนะปีกเนี่ยปีกข้างนี้กับข้างเนี้ย ตีแล้วทำไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงได้เพราะปีกเกือบ2 ชั่วโมงได้เพราะปีกข้างนี้มันเล็กปีกข้างนี้มันใหญ่ แต่เนี่ย <laughs> แต่โจงกระเบนที่เห็นเป็นลายเส้นแค่เนี้ย <laughs> นิดเดียวเองอันนี้เกือบ3 ชั่วโมง โอ้โหเล่นซะผมนิ้วบวมเลย เก่งมันต้องเก่งข้อมือแล้วมันก็ต้องแบบ มันละเอียดอะเล็กๆน้อยๆมันเยอะ อ่ะรอบนี้ก็ ลายไทยในโจงกระเบนกับปีกสองข้างนะมาดูกันใกล้ๆประมาณนี้
คำเตือน การสักลายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี